ป่วยติดเตียงอยู่ประมาณ 3-4 ปีว่ามีทางเดียวคือต้องผ่าตัดใส่เหล็กไม่รู้สึกอะไรเลยสองข้างเลยเนี่ย
ค่ะกราบนมัสการหลวงพี่อู๊ดนะคะ วันนี้นะคะ จากทางเพจเราขออนุญาตนะคะ เดินทางมาสัมภาษณ์พระอาจารย์หลังจากที่จากพระอาจารย์ได้เล่าให้หนูฟังนะคะ ว่ามีอาการป่วยเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประมาณ 4 ปี จนถึงขั้นเดินไม่ได้แล้วก็ผ่าตัด แต่ก็อาการก็ยังไม่ดีขึ้น จนพระอาจารย์ก็มีโอกาสได้มาฉันผลิตภัณฑ์ของเรา พระอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าอาการเบื้องต้นตอนแรกของพระอาจารย์เป็นอย่างไรรักษายังไงมาบ้าง จนกว่าจะมาเจอผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็หลังจากที่ฉันแล้วเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ก็ขอเจริญพร ทำงานยกของหนักก็เป็น ที่ว่ากระดูกกดทับเส้นประสาทขาแล้วก็ ทำให้ทำงานไม่ได้ก็คือลาออกจากงานไป ก็ ลาออกจากงานไปก็ได้ประมาณเดือนหนึ่งก็ ป่วย ติดเตียงอยู่ประมาณ 3-4 ปีเพราะว่า ขามันชาขาไม่มีแรงเนี่ยก็ สุดท้ายก็คือต้องไปหาหมอ หมอก็เลยต้อง
ค่ะ
ทำการผ่าตัดให้เพราะว่ามันยืดกระดูกทำอะไรก็ไม่หายพวกยาคลายเส้นพวกยากระตุ้นเส้นประสาทพวกเนี้ย
ดีขึ้นไหมคะ
ก็ไม่ดีขึ้นยังไงก็ไม่หายมีทางเดียวคือต้องผ่าตัดใส่เหล็กมัน 3-4 ปีแล้วที่เป็นมานะ
ติดเตียงเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ก็คือมีอาการร้าวชาลงขา
หมอ มีอาการร้าวชาแล้วก็ตึงแบบ ที่ว่าตอนที่ว่าเดินไม่ได้เลยก็คือชาไม่รู้สึกอะไรเลยสองข้างเลยเนี่ย
อืมค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเอวลงไปเนี่ยมันคือไม่รู้สึกอะไรเลย
เป็นมา 3-4 ปี
ประมาณ 3-4 ปีผ่าตัดมาได้ประมาณปีหนึ่ง ก็เดินได้ตอนแรกก็เดินได้เกือบปกติที่ว่าผ่าตัดแต่มันก็ไม่ปกติ
ไม่ได้ปกติเท่าที่ควรแต่เดินได้จากที่ติดเตียง
ใช่ ก็คือเดินได้เดินบิณฑบาตเดินทำอะไรได้ปกติแต่ว่ายังไม่เต็มร้อยเหมือนเดิมเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็ประมาณปีหนึ่ง ก็เริ่มขาซ้ายก็เริ่มเป็นอีก
อืม
คือมันอยู่ดีๆมันก็เริ่มชา แล้วก็ไม่มีแรงยกเนี่ยอยู่ประมาณ 3-4 เดือน 4 เดือนประมาณเนี้ย
ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งั
กล บมาเป็นเหมือนเดิมหาทางช่วยตัวเองแล้วตอนนี้ก็คือดูตามโทรศัพท์ที่ว่าโฆษณายาคลายเส้นพวก เส้นตึงเส้นอะไรเนี้ย ก็มีหลายยี่ห้อที่ว่าสั่งซื้อไปพวกก็ 2,000 กว่า 2,600ที่ว่าส่งให้ดู
อ๋อค่ะ
2,600 แล้วก็ชุด 1,150 แล้วก็ 790
อ๋อหลายราคาหลายยี่ห้อเลย
หลายใช่ทุกหลายหมดไปเยอะเหมือนกันเจอเพจไอของครูพัก
แต่ขาย อ่าฮะ
เจอเพจของครูพักที่ว่าผลิตภัณฑ์ ยูโปรฟิกเนี่ย ก็ ลอง ซื้อมาฉันดูชุดหนึ่งเนี่ย
ได้2ตัวเนาะสีม่วงกับสีเหลือง
ใช่ก็เกือบเดือนที่ว่าฉันไอเนี่ยก็รู้สึกว่าดีขึ้น
จากตอนนั้นก็คือก็เดินไม่ได้ใช่ไหมก็
ใช่ที่ว่าเดินไม่ได้เลยตอนนั้น
เดินไม่ได้ติดเตียงอยู่ประมาณ 3-4 เดือนอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ 3-4 เดือนคือ ยกไม่ขึ้นมันไม่มีแรงยกเลยตอนนี้
อืมค่ะ
พอได้ที่ว่าฉันยาของโยมครูพักเนี่ย มันก็เริ่มดีขึ้นที่ว่าเดินแบบว่า เริ่มเดินบิณฑบาตไอ้นี่
ตามคลิปที่พระอาจารย์ส่งมาให้หนูเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือเริ่มเดินได้แล้ว
ภายในเดือนเดียวก็กลับมาเดินได้ใช่ไหมคะ
เกือบจะถึงเดือนก็
อ๋อเกือบจะถึงเดือนเนาะ
ใช่ก็เดินได้ที่ว่าตามคลิปที่ว่าตามเนี่ย
ค่ะ
ท่านโยมท่านไหนสนใจก็ลองทักเข้ามาทางเพจได้กลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าคุ้มกับราคา ประมาณนี้เกี่ยวกับสุขภาพของเราอาตมาก็เลยอยากมาบอกบุญญาติโยม ลองทักเข้ามาทางเพจดู นะโยมอาตมาไม่มุสาแน่นอน ขอเจริญพร
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะที่ได้มาให้ทางเพจได้สัมภาษณ์เนาะกับข้อเท็จจริงทั้งหมดนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันดียังไงนะคะและช่วยคนที่ป่วยเป็นโรคนี้ยังไงก็ค่อยๆตามลำดับ
ก็คือ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะที่ว่าได้ผลิตภัณฑ์ ของทางเพจนี้มา
ค่ะ ลองทักมาหาพวกเราที่เพจนี้หรือโทรมาปรึกษาฟรีได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ในขณะนี้นะคะพวกเราและทีมงานพร้อมดูแลและให้คำปรึกษาฟรีค่ะ